เกมหัวสัตว์ของ handtoy นะคะ อย่างชุดนี้ค่ะ เน้นเรื่องสีชื่อว่า Color Head นะคะ ตัวการ์ตูนเนี่ยจะเป็นตัวสีเน้นสอนสีเป็นหลักสำหรับน้องเล็กๆขวบแรกเนี่ยนะคะ แผ่นนี้นะคะจะราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท ขนาดแผ่นจะ ยี่สิบแปดคูณสามสิบสาม เซนค่ะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นชื่อ Kid Head นะคะ เป็นการจับคู่หัวและตัวเหมือนกันค่ะ สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย ชิ้นนี้นะคะจะมีเหรียญทั้งหมด สิบ สิบหก เหรียญ มี ยี่สิบ เหรียญค่ะ ขอโทษ อันนี้มี ยี่สิบ เหรียญนะคะ แผ่นจะใหญ่กว่า ขนาดจะเป็น สามสิบคูณสี่สิบ เซนค่ะ ตัวนี้จะชิ้นใหญ่ราคาไม่เท่ากันนะคะ ราคาอันนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทลดแล้วนะคะ เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนเกมเล็กนี่คือ สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้เป็นราคาที่ลดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สองขนาดไม่เท่ากันค่ะ หลายท่านสอบถามกันมานะคะ อันนี้ถ่ายภาพให้ดูเลยนะคะ